พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อคราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอคราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ฮ่าให้ฮ่าให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหด อดทนว่องไวไม่ย่นระย่อใคร ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่าให้ ฮ่าให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ใจคอมั่นคง ทรงศักดิ์รู้จักที่นี้ที่ไล่รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยไว้ใจได้ชั่วทั้งรักชัง ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน
เคารพท่านประธาน ทั้งหมด ตรง ขออนุญาตเข้าสู่ พิธีเปิดการแข่ง ในขอบเขตสร้างคนได้เหลือเชื่อ แม้จะมีพาลชน มา ปนเจือ ที่เหลือเชื่อ คือกีฬาพากลับใจ
สโมสรพิจิตรสร้างสรรค์นักกีฬาด้วยอาชีพ จึงยื่นหยิบให้ลูกหลานอย่างมากหลาย ทั้งกีฬาทั้งการเรียนเพียรคู่ไป เล่นกีฬาได้ศึกษาจบครบทุกคน
จบป.โท โตพร้อมอาชีพหลัก เห็นประจักษ์เริ่มจากรุ่นแรกโน่น รุ่นสู่รุ่นประมาณมี ยี่สิบ คน ยังส่งผลให้แม่พ่อพออยู่สบาย
ขอต้อนรับชาวเทเบิลเทนนิสในภาคห้า ที่ร่วมมาพากระทำความยิ่งใหญ่ นำนักกีฬายอดฝีมือจริงร่วมชิงชัย ด้วยเป้าหมายเดียวกันมุ่งมั่นมี
ชาวพิจิตรยินดีพร้อมน้อมต้อนรับ ท่านประธานสูงสุดที่กำกับกีฬานี้ ธนทวุฒิเรืองเวชพร้อมนำเบิกฤกษ์ยามดี เรียนเชิญท่านสู่แท่นพิธีเพื่อเปิดงานขอกราบเรียนเชิญครับผม ประธานสโมสรเทเบิลเทนนิสจังหวัดพิจิตร เรียน
นายณัฐวุฒิ เรืองเวช ประธานอำนวยการจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกภาคห้าพิจิตรเกม กระผม ในนามของคณะกรรมการการดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬา เยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกภาคห้าพิจิตรเกม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอขอบพระคุณท่านณัฐวุฒิ เรืองเวชเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันเทเบิลเทนนิส กีฬาเยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกภาคห้า ในครั้งนี้ ทั้ง
ประธานจัดการแข่งขัน แล้วก็ในฐานะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาเทเบิลเทนนิสแห่งประเทศไทย คุณ อำเภอบางมูลนากแห่งนี้ ในนามของสมาคมก็ต้อง อยากจะเรียนว่า นับตั้งแต่ที่ทางจังหวัดได้มีการเตรียมการเป็นเจ้าภาพคัดเลือกให้กับพวกเรา จังหวัดได้รายงานให้กับสมาคมทราบความคืบหน้ามาเป็นระยะระยะ นะครับ เราได้เห็น สนามแห่งนี้ ซึ่งมีความทันสมัย นะครับ มีความสมบูรณ์ ผมอยากจะเรียนว่า เป็นสนามที่ มาตรฐาน ดีที่สุดในรอบคัดเลือกที่ผ่านมา แล้วก็ดีกว่าระดับชาติในบางแห่งด้วยซ้ำ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เกิดจากความตั้งใจแล้วก็ทุ่มเท ของจังหวัดเจ้าภาพ นะครับ โดยเฉพาะทีมงาน ของท่านประธานนะครับ คุณสกล เพราะฉะนั้นในอื่นนี้ต้องปรบมือให้กับเจ้าภาพก่อนครับ จากผลิตนักกีฬาแล้วยังผลิตโค้ช นะครับในระดับชาติ ผลิตผู้ตัดสิน นะครับในอดีตที่ผ่านมามีนับสิบคนในระดับชาติ ตลอดจนผู้ นะครับ
เรียนประชาสัมพันธ์รายนามท่านผู้ทรงเกียรติ ที่ทำให้การแข่งขันในครั้งนี้ มาถึงตรงนี้ นักกีฬาด้วย คราวที่มีความจำเป็นท่านก็มาครับ ติดภารกิจท่านก็มา ก็ขออนุญาตพักเล็กน้อยนะครับ ซึ่งวันนี้ กีฬาครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะท่านได้เป็นผู้ที่มีความสำคัญ ในการอำนวย การจัดการแข่งขัน
วิทยาคม
เรียน ท่านประธาน การจัดการแข่งขันกีฬา คณะกรรมการอำนวยการการจัดการแข่งขัน นักกีฬา ผู้ฝึกสอน เจ้าหน้าที่ และผู้มีเกียรติ กระผม นายวินัยยุทธจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบางนาค ภูมิวิทยาคม รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้ต้อนรับท่านณัฐวุฒิเรืองเวช ประธานอำนวยการ การจัดการแข่งขัน นายสกลเข้าสมบัติ ประธานการจัดการแข่งขัน รวมถึงนักกีฬาเทเบิลเทนนิส ผู้ฝึกสอน เจ้าหน้าที่ และผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่บรรยากาศ การแข่งขันกีฬาเทเบิลเทนนิส กีฬาเยาวชนแห่งชาติรอบคัดเลือกภาคห้าพิจิตรเกมในครั้งนี้ กระผม มีความปรารถนาเป็นอย่างยิ่งว่า นักกีฬา เจ้าหน้าที่ และผู้มีเกียรติทุกท่าน จะได้รับการอำนวยความสะดวก และการต้อนรับอย่างอบอุ่น ของชาวบ้านบางนาค ขอบรรยากาศอันอบอุ่น ของชาวบ้านบางนาค ในการจัดการแข่งขันกีฬา ในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ขอให้ท่าน ที่เดินทางมายังโรงเรียนบางนาคภูมิวิทยาคมในครั้งนี้ กลับความทรง ทรงจำที่ดีและขอให้ทุกๆท่านดำเนินการ ที่ท่านมุ่งหวังตั้งใจประสบความสำเร็จด้วยดี และต่อไปภายหน้าจะได้มีโอกาสกล่าวต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครั้งนี้เป็นวงโยธวาทิตจากโรงเรียน บางนาคภูมิวิทยาคม อำนวยการฝึกซ้อมโดยผู้อำนวยการวินัยยุทธจันทร์ ฝึกซ้อมโดยนายประกาศิษย์เลี่ยมสุวรรณและนายธวัชชัยอิ่มเนตร ขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติและให้กำลังใจกับวงโยธวาทิตค่ะ
ก่อนจะถึงก่อนจะถึงการแข่งขันนะครับ ฟังเพลงเพราะๆกล่อมเกลานักกีฬาก่อนเล็กน้อยครับผมขอเรียนเชิญครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทางนักกีฬาเทเบิลเทนนิสสำหรับการเปิดการแข่งขันในครั้งนี้
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อคราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอคราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหด อดทนว่องไวไม่ย่นระย่อใคร ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่า ให้ ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ใจคอมั่นคง ทรงศักดิ์รู้จักที่นี้ที่ไล่รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยไว้ใจได้ชั่วทั้งรักชัง ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยา วิเศษ ฮ่า ให้ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน